สวัสดีครับผมร้าน BR Skirt นะครับวันนี้เราทำมาชม Nissan Almera นะครับผมโฉม สองพันยี่สิบ นะครับ คันนี้สีเทาลูกค้ามาใส่สเกิร์ตรอบคันนะครับเป็นชุดสเกิร์ตบวกสปอยเลอร์ห้าชิ้นนะครับของงาน Drive หกสิบแปด นะครับผม อ่าเนี่ยครับ Drive หกสิบแปด ด้านหน้านะครับชิ้นใหญ่นะครับผม ตำแหน่งขึ้นขึ้นมาติดด้านบนไฟตัดหมอกเลยนะครับ ดีไซน์สปอร์ตนะครับโดนใจมากเลยตัวนี้ สีเทาตามรถตัดดำด้านนะครับพร้อมแผ่นเพจสีแดง ตรงกลางมีโลโก้ Drive หกสิบแปด งานแท้นะครับผม ด้านข้างดูแล้วนี่ลงตัวโฉบเฉี่ยวมากนะครับ เส้นสายให้อารมณ์สปอร์ตมากตัดแดงเหมือนกันนะฮะ เรามาชมด้านท้ายนะครับผมด้านท้ายตัวนี้ท่อเหลี่ยมนะครับ สไตล์ วี ไอ พี หล่อๆนะเลยนะครับผม Drive หกสิบแปด ตรงกลางแผ่นเพจนะครับเพิ่มความโดดเด่นนะครับ ตัวนี้มีสปอยเลอร์นะครับเป็นตัว ducktail นะครับแบบแนบไม่ต้องเจาะตัวรถครับผม สีดำเงานะครับ ตามสมัยนิยม อินเทรนนะครับผมตอนนี้สีดำเงาแบบนี้ นี่นะครับคันนี้แต่งออกมาหล่อมากๆนะครับ ลูกค้าอยากแต่งแบบนี้ทักมานะครับที่ร้าน BR Skirt ชุดแต่งรถยนต์นะครับอยู่โซนมหาชัยพระรามสองครับผม วันนี้เราไปก่อนนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับสวัสดีครับ